ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บเงินเก็บทองบริเวณตรงนี้นะคะ เมื่อวานที่ทำงาน ช่างทำงานนะคะ แต่ว่ามีไม่เยอะค่ะ มีนิดเดียว มีนิดเดียว เดี๋ยวเรามาคัดแยกนะคะระหว่าง เอ่อ เงินทองและขวดน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เก็บขวดส่วนรวมแล้วนะ
เหรอ
เก็บขวดส่วนรวมแล้วเพราะว่าบอกลุงแล้วว่าจะเอาไปซื้อถุง
เออนั่นแหละดีแล้วดีแล้ว
เออนั่นแหละ เดี๋ยวก็เก็บเห็นแล้วก็เก็บกองกองไว้เดี๋ยวเด้อ
เออกองไว้อยู่นะ
ค่ะขอบคุณป้าดา
เราแยกขยะไว้แหละดีแล้วเราจะได้หมุนเวียนต่อไง
ใช่ใช่ใช่ เออเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้สักห่อสองห่อก็ยังดี
เออ
เออ
เพราะว่าเราก็ทิ้งไปตลอด
อืมนั่นแหละ
ขยะเราก็จะได้ไม่เยอะถ้าเราแยกนะ
อืมอันนี้ก็เก็บกองไว้ตรงหลังร้านข่อยนั่นแหละ
ส่วนไหนที่ อืมส่วนไหนที่ขายได้ก็ขาย
อืม เราเราก็ได้ช่วยลุงช่างประหยัดไปอีก
อืม
อืม ยังไม่เต็มนะ เอฟ ซี อ่ะได้แล้วขวดน้ำนะคะ ค่ะ ก็แยกแยกไป ป้าดาก็กลับมาถึงทุ่งนาจำปาแล้วนะคะพี่น้องมาถึงก็นี่หน้าที่ตัวเองเหมือนเดิม นะแม่ดาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ได้ข่าวว่า
สวัสดีค่ะ
ดีใจที่แม่คำใสมีตลาดอ่ะ
เออก็ดีใจ
เออ ในในความคิดของป้าดานี่คือ
ฮะ
คือ คือคือยังไงบ้างที่แม่คำใสเปิดตลาดเนี่ยนะ
ก็ดี
ค่ะ
เพราะว่า เราไม่มีตลาดเราห่างไกลจากตลาด
โอ
คน้ที่อยู่ทางบ้าน
จ้ะ
คนที่อยู่ทางบ้านนะห่างไกลจากตลาดถ้าจะไปตลาดก็เตางอยเตางอยก็ขึ้นเขาลงเขาโคตรโค้ง
ค่ะ โอ
อันต้รายมากถ้าคนขับรถไม่เก่งอะเพราะว่าทางโค้งมันโค้งแบบหักศอกอะนะ
จ้ะ
แล้วก็มันไกลจากหมู่บ้าน ถ้าจะไปอีกทีนึงก็เขาวง หรือไม่ก็ดงหลวง
อืม ค่ะ
ก็เลยแม่คำใสเปิดตลาดอยู่ที่สามแยกเนาะ
อืม
มันก็อยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงเราก็มีกกอกนั่นแหละพี่ๆน้องๆเราแหละที่มีหน่อไม้มีเห็ดมีอะไรก็พอได้มาวางขาย
จ้ะ เออ ค่ะ
แล้วที่แม่คำใสเปิดร้านเพื่อให้ลูกหลานได้ได้ขายของตามไร่ตามนาตามสวนของเราเนาะ
อืม จ้ะ
ก็ให้ลูกหลานได้มาอยู่บ้านจะได้ไม่เป็นบ้านร้าง
โอ้
เออ
ค่ะ
จะได้ไม่เป็นบ้านร้าง ก็ให้คือเขาเรียกว่าป้าคำใสก็บอกว่า ลูกหลานมาอยู่มาขายของก็จะได้ดูแลบ้านให้บ้านก็จะได้ไม่เหมือนไม่มีคนอยู่เหมือนบ้านร้างเหมือนเป็นบ้านผีสิงเหมือนอะไรก็แล้วแต่นะคะ
จ้ะ
ที่เห็นไหมที่แม่คำใสบอกว่า เอาหุ่นแล้วก็มีเสื้อผ้าเนาะไปยืนไว้เนาะบ้านไม่มีคนอยู่ แม่คำใสก็มาอยู่นี่ พ่อคำใสอ่าพ่อฟื้นก็มาอยู่ที่นี่
จ้ะ
แล้วทีนี้ตั้งหุ่นไว้พ่อแกขายเสื้อผ้าเนาะแกก็เอาหุ่นยืนไว้
เออ
พอคนขับรถผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวแวบไปเห็นโอ้ยผีผีผีวิ่งแบบกระเจิดกระเจิงขับรถแบบบิดเต็มที่ พอไปบอกว่าโอ้ยเจอผีเจอผี พอมาดูอีกที
หุ่น
หุ่นนี่แหละก็เลยแม่คำใสก็เลยบอกว่ามันจะได้ไม่เป็นเหมือนบ้านผีสิงมันจะได้ไม่เป็นเหมือนบ้านร้างนะคะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะบ้านบ้านแม่คำใสมีไว้แล้วเนาะก็เลย
เออ อืม อืม จ้ะ
ตั้งแผงให้ลูกให้หลานที่อยู่ทางบ้านทางโน้นได้เอาของมาวางขาย
อืม ค่ะ เออ
เพื่อจะได้ดูแลบ้านให้ด้วยแม่ดาก็ดีใจด้วย
จ้ะ เออ
มีแม่ถินป้าแตงโมแล้วก็มีแม่อ้อฟมีอะไรเขาก็จะเอามาวางขายเลยหน้าเห็ดเขาก็จะขายเห็ดหน้าหน่อไม้เขาก็จะขายหน่อไม้
เออ ค่ะ อืม จ้ะแม่คำใสก็อยู่ที่นี่ก็สบายใจ
ค่ะอยู่ที่นี่ก็สบายใจเพราะว่ามีลูกมีหลานดูแลให้อยู่ทางโน้น
ไม่ต้องห่วงเนาะ อืม จ้ะๆ เออ
อืมน้ำไฟก็สะดวกสบายแม่ดาเห็นแล้วยังนึกถึงตลาดน้อยกกอกเลย
อืม
ขายกล้วยขายอ้อยขายที่เรามี
คิดถึงสมัยนั้นเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs>
คิดถึงตอนที่เรามีกิจกรรมอะไรร่วมกันหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเที่ยงก็มันมันกว้างขวางก็สะดวกสบายอยากตำส้มตำกินก็กินอยากแกงหน่อไม้กินก็กินอยากแกงเห็ดกินก็ทำกินได้เพราะว่ามันมีน้ำไฟสะดวกสบายไง
อืม จ้ะ
แม่ดาก็กะว่าเออให้ลูกสะใภ้หรือว่าลูกๆหลานๆมีอะไรก็เอามาขาย
เออ
เพราะว่าแม่คำใสก็บอกว่าทั้งวันแค่ยี่สิบบาทมีอะไรก็เอามาขายเลย
อืม ค่ะ จ้ะ
จะมากจะน้อยจะเท่าไหร่ก็เอามาเลยนั่นแหละเผื่อเรามีอะไรโน่นนี่นั่นมีหน่อไม้มีอะไรก็เอามาวางขาย
ค่ะ
มันเป็นรถผ่านไปผ่านมามันเป็นสามแยกเขตรอยต่อไง
อุ๊ย ทางดีมากเลยนะตรงนั้นน่ะสามแยกควนบุญเนาะ
ดีค่ะเพราะว่ารถวิ่งเข้าสกลนี้จะวิ่งผ่านตลอดทั้งวัน
เออ แบบ
ไม่มีขาดสาย
มันเป็นแหล่งสวยอะ
ใช่ เหมาะ
อืม
เหมาะมากแล้วก็จะไปทางนู้นก็ได้ทางนู้นก็เป็นสายบุญไงไปทางกกอกนะไปทางกกอกมะนาวเนี่ยเป็นสายบุญเป็นวัดป่าภูไม้ฮาว
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสายบุญมาเยอะ
ค่ะ
เขามาทำบุญเขาก็ซื้อผลไม้ติดไม้ติดมือไปทำบุญซื้อของกลับบ้านเวลากลับ
จ้ะ
นั่นแหละมันถึงว่าเหมาะ
นะ
ดี
ก็ ก็ดีใจกับชาวบ้านเนาะ
ค่ะก็ขอบคุณแม่คำใส
ที่ ละแวกแถวนั้นจะได้มีรายได้
ที่ ที่มีจิตใจ
อืมจ้ะ
กว้างขวางเอื้อเฟื้อเผื่อลูกหลาน
จ้ะ
มองอนาคตการไกล
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำภารกิจอะไรหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้ว
ก็กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วเราก็มาเก็บหญ้าไปทำปุ๋ย
เก็บหญ้าไปทำปุ๋ยกันเนาะ
จ้า
อ่ะ
ไป
โอเค นี่ค่ะ ก็คือที่พี่ไทยบ้านนอกตัดหญ้าเมื่อเช้า
แม่ดาก็เก็บแล้ว
นะคะแล้วก็ลุงช่างตัดเมื่อวาน
อุ้ยมีเอฟซีมานะคะสาธุ
นะคะนี่ค่ะ หญ้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะคะ จ้ะ
นี่แหละค่ะแม่ดาก็
นะก็จะเป็นภารกิจนะคะ ที่เราจะทำต่อไปนะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ
เป็น
เพราะว่าเพิ่นตัดรอบหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี รอบนี้รอบหมดเลยนะคะ เพราะหญ้าเยอะมาก เมื่อวานลุงช่างก็ตัดตรงนี้กับช่างดำนะคะ นี่นะคะ เพราะว่า เอส เอ็น ก็พยายามหางบอยู่นะคะ ที่แบบอยากช่วยที่จะ เอ่อ มีเครื่องน้อยๆนะคะ ไว้ตัดนะ ไม่ใช่เครื่องที่เสียบไฟนะ เอ่อ อย่างเช่นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะเงี้ยนะคะ เพราะว่า เอส เอ็น แบกเครื่องลุงช่างไม่ไหวแล้วตอนนี้ เพราะว่า เอส เอ็น ตัวน้ำหนักอ้วนขึ้น แบกเครื่องไม่ไหวแล้วตอนนี้นะคะ ก็คืออยากจะแบกเครื่องที่มันเล็กลงหน่อยนะคะ จ้ะ คือเห็นหญ้าแล้ว อุ๊ย คันมือมาก อยากจะตัดจังเลยล่ะนะ เมื่อวานเนี่ยตรงนี้นะ โอ้โห เราก็เห็นหลายวันแล้วนะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต่อไปถ้ามีงบนะคะ ก็จะ
Wow.
หางบไปซื้อเอาไว้นะคะ ก็คือซื้อส่วนตัวนี่แหละ แต่เราก็ไว้ใช้ส่วนรวมค่ะ เอฟ ซี จ้ะ นะ พอดีเราจะได้ไม่เวลาหญ้าขึ้นเยอะเราก็มาตัดเลยค่ะ เอฟ ซี นะ สมัยแต่ก่อนแอดแอนก็ตัดอยู่บ่อยนะ ตัดเนาะ พอไทยพี่ไทยมันนอกมา เออ ถ้าช่างดำไม่ติดงานติดอะไรก็ช่วยกัน นะ ช่วยกันดูแลนะคะ จ้ะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนแฟมิลี่หรือ เอ่อ สวเราในทุ่งนาด้วยนะคะ เอฟ ซี นะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ